อันนี้เป็น โอ้ต้นไม้ข้างทางนะคะ ข้างๆนั้นเป็น เลนจักรยาน ป่าข้าวโพด ค่ะนี่โอ้ข้าวโพดปลูกได้งามมาก ข้างทางก็สวย เอ่อที่ชาว เกษตรกรนะคะ เขาเก็บ เขาเก็บอะไรนะ เก็บ corn เก็บข้าวโพดอะ ที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่าง อุ๊ย อันนี้ นี่แบบนี้เลย นะคะ ในเยอรมนี this is how they collect the corn and take out, maybe make like popcorn <laughs> after that. มันเหมือนกับว่าเขาแบบ เอาไปทำป๊อปคอร์นอะไรแบบนั้นนะคะ เหลือแต่ตอนี่เหลือแบบนี้เลย สุดยอด